มันจะมาแมน
Hello, hello everyone.
เฮ็ดงามเลยถึงเสีย
Welcome Kratai home Thailand.
สวยงาม เป็นเสาไม้ก็ตาม
Now
ต้องสวยงามนะครับ
I stay Thailand, my home.
ต้องสั่น
ก็สามเสียน
My home Thailand and with my family. With my baby need
ว่าก็เฮ็ดก็โอ้ยถึงว่าสามพันมา
my need and my sister.
สี่พันคนเดียวยังว่าสี่สี่พันเนี่ย
My sister.
พอเวลาว่าบ่เป็นเนาะแล้วว่าพี่น้องเรา
Baby.
ตัวไปที่ละ
ว่าให้เขาไปบอก
Happy home now, Thailand. You are welcome, everyone.
หลาย มือเติบเนี่ยก็สามที่หามือนี่น่ะถึงมือละ
Happy, enjoy, and I sorry
สามร้อยกว่าแต่ละคน
not talk to you no before.
แรงงานก็มือสามร้อย
I home yesterday, but happy today. Eat together.
บ่เลี้ยวบ่ติด ใจลื้อ
Eat together. Yeah.
คนคนบ่
เรา
Papaya noodle.
บ่ติดใจลื้อ
แต่ว่าแต่ละคนคน
บ่ซื้อบ่ตรงบ่งามบ่สวย
ก็คือบอกเนี่ยมัน
Noodle.
มันตรงมากันแท้มันไม่ได้
ตามมาบ่ฟังตามถึงรถถึงเชือกว่า
He ding ding and tat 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 talk together.
แล้วว่ากึ่งกลางกึ่งกลาง
Ding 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 ding.
ฟังเนี่ย
เดี๋ยวไว้ขึ้น
เบียร์นะเบียร์นะบ้านมา
He lovely.
ตายไปแล้ว ตอนนั้นน้ำได้
Good yet. Lovely. Mm, lovely. Mm, lovely. Mm, lovely. Good. <laughs> Yeah. Lovely. Good, good, good.
ได้ได้เลือก
ยิ้มยิ้มยิ้มยิ้
จบจบ
ม
Yeah.
จบลืมภาษาเขา
ยิ้ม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 
งานเขาหกเจ็ดพันปั๊บเดียวกับมึงสองคน
Oh. <laughs> Um.
ไปได้ซื้อไอ้มึงก่อนเคมีมาเดี๋ยวเขาไปงานไอ้นี่
<laughs> You took the noodle. Easy.
บอกว่าบนน้ำกันว่าบ่มา
Today here my home. My son.
แม่นว่า
กายมันดาคือ